ตามไปเบิ่ง ลูกก็สิเนี่ย เนี่ยออกอีกแล้วตัวหนึ่งครับ ท้องสาม
ตะกี้เดินเดินมา เยี่ยวแตกจ้ากแล้วก็เดินไป
เยื่อแตกเยิ้มเลยดูหางเปียกเห็นไหมน่ะ หางเปียกจิ้มเปียกหมดท้องสามก็เป็นอย่างนี้แหละจะไม่แสดงอาการมาก
อะไรอ่ะ
สองสามสองโอ้ จะออก
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนี่ย
เนี่ย ก็ดูนี่เยิ้มหมดแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ลูกหนูว่านุ่มตึงขึ้นขนาดนี้
ไม่ มันเดินปกติไหม
ปกติ
แต่มันเหมือนกับมันหาน่ะ
มันหาจะออกลูกปกตินะ
นั่นนะนะห่างก็ดิกันนะ
ตามไปเบิ้งตามไปเบิ้งตามไปเบิ้ง
ก็นั่นก็ลูกไอ้
ทั้งแพะทั้งแกะออกอีกแล้ว เป็นไง แต่ไม่นานหัวซุกกับลูกอยู่งั้นน่ะ
ย่าให้ย่าให้ที่กระแป้งกินดีเลย
เออนั่นน่ะตั้งให้กินน่ะ
โอ้หนูกินนมย่าตามหนูตาม
เดี๋ยวค่อยลงกระถินให้
จะกินเมื่อกี้อะ
หนูกิน
นี่ก็ยังทับไปแล้วเนี่ยไม่รู้จะออกเมื่อไหร่อีก อ้าว เด็กซุ่มมาทำไมเนี่ย
มาเดินเที่ยว
เดี๋ยวเที่ยวโอ้โหดูตา
นั่นน่ะร้อง เป็นคนร้องดูพฤติกรรมมัน ไม่ใช่แล้วบอกมัน
ไม่เป็นไม่ไม่เป็นหรอก
เป็นแล้วเนี่ย ระแวงไปหมด
เดี๋ยวเราก็ใส่ นะตรงนี้ไปย่าตรงนี้ชอบมายืนกินกันจังเลยเออนี่นู่น เดี๋ยวต้องออกแน่ละ แท้ให้หมดนะลูกนะแท้ให้หมดนะ โอ้โห ยาละหมด แท้ให้หมดแล้วจะลงให้ใหม่ กระถินเยอะแยะกระถินเยอะแยะ กินให้อิ่มนะแกนะ กินให้อิ่มนะแก กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มท้องท้องกันทั้งนั้นนะ มันจะออกลูกท้องสอง แพ้ท้องสองเวลาจะออกว่ายังไงเออ
ไม่รู้
อย่าเพิ่งออกน้ำตาลน้ำตาลอย่าเพิ่งออกนะนี่ก็นอนอยู่แกโอ้ โอ้วันนี้ต้องใส่หลายก้อนเหมือนกันนะ ก็ให้ยาเนเปียสับนะครับ อ้าวนั่นไหลแล้ว ข้างหลังอ่ะไหลแล้ว เป็นไข่แล้วนะ ข้างหลังอ่ะ ไม่ข้างหลังนู่น
ไหนอะ
เป็นไข่ไข่เป็ดหลักแล้วนะ น้ำไหลเป็นเส้นเลย
ฮะ
น้ำไหลเป็นเส้นเลย
เอาเอาไปขังข้างใน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขัง
ทำห้องให้มันดิ
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเลย
เพราะว่าเราเราเคยให้มันห้องในห้องไง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
น้อยแต่มันหกนะ
น้ำไหลแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอกว่าท้องท้องแรกมันสามมันออกง่ายเนี่ย
เออเมื่อกี้น้ำไหลโยดเลยยืดโยดเลย
มันปวดท้อง
ปวดท้อง
ท้องกับไข่
เอากล้วยให้หน่อยนะ
ไฟยังไม่ดับเลยงั้นน่ะ
แดดทำไมร้อนจังวะ
เอาน้ำใส่กระแป้งมาใส่ถ่ายไฟแล้ว กินทั้งวันนะครับ โอ้โหเอาอะไรมาใส่อีกวะเนี่ยแทนที่จะให้มันดับไป โอ้คน ปวดหัวเลย กินดีจัดเลยเงี้ย กินลูกกินกินกิน อ้วนๆทั้งนั้นเลยท้องท้อง นี่ก็จะออกก็ได้ ออกทางนี้ออกไปเลยหาที่ออกไปเลย ท้องสองครับโครงสร้างดีมาก เบ่งแล้วเบ่งแล้ว เบ่งแล้ว อ่ะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะเลี้ยงแบบคอกดินของเรา สามารถโทรพูดคุยกับผมหน่อยตามไปเบอร์ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หกนะครับผมนะ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง